โชว์ตัวแล้วล่ะสัญญาต้องเป็นสัญญาเชิญครับ ว่าที่ ภรรยาผมที่จะมาสร้างสมปอง
เอาเรียกได้เต็มปากเต็มคำแล้วเหรอโอ๊ยทำไมเขินแทนน่ะ
น่ารักน่ารักจริงๆแหมไปทีวีไปรายการเนาะเขาก็เห็นหมดแล้วเนาะ
เราก็เห็นหมด
ก็ดูออกแต่แค่คนทั่วไปยังไม่ได้เห็นเอ๊ะสเปคมหาสมปองเป็นยังไงอ่ะผมเฉลยก็ได้ตัวเล็กสเปคปอง
ถ้ามีสมปองจูเนียร์เมื่อไหร่หนูขอรับขวัญหลานเป็นคนแรกเลยหนูไปหาเลยขับรถไปเลยพร้อมเงินหนึ่งแสนบาท
โอ้ยคืนนี้ได้ไหมยังไม่แต่งงานเลย โอเคเรามาดู
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ได้นัดกัน พี เค ใน TikTok นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีแฟนคลับเนี่ยตามเข้าไปกดไลค์ส่งของขวัญให้ทั้งคู่กันอย่างดุเดือด สรุปแล้วสมปองก็เอาชนะไปได้ค่ะ เพราะมี เอฟ ซี ส่งของขวัญมาให้แบบรัวๆเลยทีเดียว